สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ FC ข้องใจสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC ข้องใจสุดๆ หมอลำสาวเคยพูดคำนี้ พอบอสบิ๊กโดนด่าทิ้งลูก ทำไม หมอลำสาวเลือกทำแบบนี้ ปาดพี่น้อง แม่นมีประเด็นนี้อย่างเกิดขึ้นอีกเนาะแบบที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกา คือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ทางเพจอีกี้ของแท้นะครับแอปแอแอปแอนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า เพจเอารูปลูกเขาไปใช้ แต่โพสต์ต่อว่าพ่อของลูกแม่ใหญ่หมอลำฉาว นะครับ แม่ใหญ่หมอลำฉาวไม่เคยไปแจ้งความดำเนินคดี ที่ชาวเน็ตดันจ้องแคปจะฟ้อง นี่แหละความแปลก ปลอแล้วบอกว่าลูกสำคัญที่สุด ที่เพจอีกี้มึงฟ้องจังนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์เพจนะครับพี่น้องเอาตรงๆก็คือเพจ นาริตะโตเกียวนั่นแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เพจนาริตะโตเกียวเพจนี่แหละครับ ที่เอาคลิปเอากล้องวงจรปิดนะครับ ที่บอสบิ๊กไปส่งลูก นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นดราม่าจนเฮ็ดให้ทางหมอลำสาวนี่โดนด่านะครับ โดน FC นะครับ แล้วก็โดน ชาวเน็ตนะครับ รุมจวกรุมด่านะครับ จนนะครับ จนทางคุณพอพอนะครับ ได้ออกมาโพสต์ได้ออกมาเว่าว่า เพจนี้คือเพจปลอมนะคะนะครับ พอพอ นะครับ ไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับเพจนี้นะครับ ถึงขั้นมาบอกแบบนี้นะครับ พี่น้องก่อนหน้านี้ แต่ล่าสุดนะครับ เพจนี้เพิ่นก็ออกมาโพสต์อีกนะครับ โพสต์ว่า เด็กๆโตขึ้นจะรู้เอง ว่าพ่อทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนไหน มีแต่ป้ากับลุงเท่านั้นที่เลี้ยงดูมาตลอดนะครับ เพจอีกี้ก็เลยข้องใจนะครับว่าทั้งทั้งที่คุณบอกว่าเพจเนี่ยมันคือเพจปลอม คุณคือบ่จัดการหรือว่าไปแจ้งความจากเทียแล้วก็เอารูปลูกของคุณนะครับมาลงตลอดเลยประมาณนี้พี่น้องนะครับ FC กับข้องใจค้าใจสุดๆ สรุปแล้ว คือเพจปลอม คุณไม่รู้จักไม่ยุ่งเกี่ยว นะครับ แต่ว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะนิ่งเฉยไม่แจ้งความจัดการกับเพจนี้สักที ล่าสุดบอสบิ๊กโดนหน้าทิ้งลูก โดนบิดเบือนความจริง คุณก็เงียบคุณก็นิ่งเฉยประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกอ่าขอไปครับ เพจจวดจ้าดมวลมวลกับเขามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าแล้วลงแบบบิดเบือนความจริงสุดๆเลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า มั่นมั่นเนียนเนียนเฟซปลอม หนูไม่รู้เลยฮ่าฮ่าฮ่านะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ป้ากับลุงเลี้ยงมาตลอดแล้วแม่ล่ะ เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดนะ ป้าเขารู้ไหมนะครับ แล้ว FC ท่านต่อมานะครับบอกว่า พ่อเขาทิ้งตอนไหนก่อน พูดพล่อยๆ ปั่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า บอกลูกด้วยนะว่าพ่อทิ้งเพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรล่ะ พ่อถึงต้องทิ้งนะครับ พ่อถึงไม่ได้อยู่ด้วยประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม FC คาใจสุดๆนะครับ ก่อนหน้านี้ หมอลำสาวบอกว่า เพจนี้คือเพจปลอมนะครับ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ แต่ทำไมถึงไม่แจ้งความไม่ทำอะไรทำไมถึงนิ่งเฉย ทั้งๆทที่เพจนี้เอารูปลูกมาลงตลอดเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ